7หุ้นนางฟ้าทำธุรกิจอะไรทำไมถึงกลายเป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงสุดในสหรัฐ คลิปนี้จะขออธิบายแบบไวๆเพื่อให้เห็นภาพรวมนะคะ อันดับหนึ่งนะคะ NVIDIA นะคะ รายได้หลักเนี่ยมาจากชิป AI แล้วก็ Data Center ค่ะ ซึ่งชิปเหล่านี้นะคะ ถือว่าเป็นหัวใจแห่งนวัตกรรมเลยค่ะ เพราะว่าใช้สำหรับในการ train โมเดล AI ขนาดใหญ่นะคะ อย่างเช่น ChatGPT ค่ะ และหลายๆคนก็เมากันนะคะว่าลูกค้าของ NVIDIA เนี่ยก็คือบริษัทที่อยู่ใน 7 หุ้นนางฟ้าเนี่ยแหละ นอกจากนี้ก็จะมีซอฟต์แวร์แล้วก็แพลตฟอร์มสำหรับนักพัฒนานะคะ Automotive สมัยก่อนก็จะทำการ์ดจอสำหรับเกมเมอร์ใช่ไหมคะ และล่าสุดก็เปิดตัว Project Digit นะคะ ที่เป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ AI ขนาดเล็ก 2 ค่ะ Microsoft เราจะคุ้นเคยกับระบบ Windows ใช่ไหมคะ แต่ว่าแหล่งรายได้ที่ขึ้นมาเยอะมากๆนะคะ ตอนนี้ก็คือธุรกิจ Cloud ค่ะ Microsoft Azure ส่วนธุรกิจที่เป็นธุรกิจหลักอยู่นะคะ ก็จะมี Microsoft 365 ซึ่ง Microsoft เนี่ยก็ยังมีธุรกิจอีกเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Xbox แล้วก็ไปลงทุนในอีกหลายธุรกิจเลย 3 ค่ะ Apple อย่างที่เรารู้กันใช่ไหมคะ iPhone iPad MacBook แต่ว่าธุรกิจที่ทำรายได้เยอะไม่แพ้กันนะคะ ก็คือ service ต่างๆ ค่ะ รวมถึง product ใหม่อย่าง Apple Vision Pro 4 ค่ะ Alphabet นะคะ หรือว่า Google นะคะ รายได้หลักเนี่ยก็คือ Google Search Advertising นะคะ พวก Ad YouTube Ad แล้วก็ Google Play ต่างๆ แล้วก็รายได้ที่มาแรงไม่แพ้กันนะคะ ก็คือ Google Cloud และตอนนี้ก็มีธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับเทคโนโลยีในอนาคตด้วยนะคะ อย่างเช่นแบบ DeepMind ค่ะ ที่ทำเกี่ยวกับ AI แล้วก็มีแชทบอท Gemini นะคะ รวมถึง Waymo นะคะ รถยนต์ไร้คนขับ 5 ค่ะ Amazon รายได้หลักเนี่ยก็มาจาก Marketplace อยู่นะคะ แต่ว่าจะมี Third Party Seller Service นะคะ ธุรกิจที่เกี่ยวกับ Fulfillment แล้วก็ AWS นะคะ ธุรกิจ Cloud รวมถึง Advertising นะคะ พวก Amazon Advertising แล้วก็ Twitch และก็รายได้ที่มาจาก Subscription นะคะ พวก Amazon Prime นอกจากนี้นะคะ Amazon ยังมีร้านค้าต่างๆ ค่ะ พวก Amazon Go Amazon Fresh Whole Foods Market นะคะสำหรับเรานะคะ Amazon เนี่ยถือว่าเป็นธุรกิจที่แตกไปหลากหลายด้านมากค่ะ 6 ค่ะ Meta รายได้ส่วนใหญ่เนี่ยก็มาจากแพลตฟอร์มโซเชียลนะคะ รวมถึง Meta Quest ค่ะ ที่เป็นแว่น VR 7 ค่ะ จริงๆ แล้วตำแหน่งนี้ต้องเป็นของ Tesla นะคะ แต่ว่าณตอนนี้แทนที่ด้วย Broadcom AVGO ค่ะ ซึ่งทำธุรกิจหลักๆนะคะ ก็คือ Semiconductor Solution ที่ให้บริการนะคะ เชื่อมต่อเครือข่ายในองค์กรด้วย Data Center นะคะ แล้วก็ Infrastructure Software นะคะ ที่ให้บริการ Solution สำหรับ Server Data Center นะคะ พวกระบบจัดเก็บข้อมูล ระบบอัตโนมัติในโรงงาน แล้วก็พลังงานทางเลือกต่างๆ เท่าที่สังเกตนะ ส่วนใหญ่เขาก็ทำเกี่ยวกับ AI Data Center หรือว่า Advertising นะคะ ซึ่งเรารู้สึกนะว่าทิศทางต่อไปในอนาคตนะคะ ธุรกิจเหล่านี้ก็ยังทำเงินให้กับบริษัทอยู่